ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ของขวัญที่ดีที่สุดของพ่อก็คือลูกสาวครับ แต่ยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือได้ภรรยาที่เข้าใจชีวิตผมครับ โอ้โหแบบนี้โชคดีคูณ2เลยครับ
พี่วุฒิครับยอมรับไหมเป็นพ่อสายเปย์แค่ลูกสุดที่รักเอ่ยปากก็พร้อมจัดให้
คือพอเราเห็นลูกเราแบบอยากได้อะไรเนี่ยเราก็จะแบบไปลูกไปไปพร้อมออกอะพร้อมบวกตลอดอะไรเงี้ยครับ
อยากสยบสามีให้อยู่หมัด มนุษย์เมียต้องเด็ดเรื่องไหน
ใช้ความแซ่บกับ
เชื่อหรือไม่ พี่วุฒิอดอยากปากแห้งมานาน คืนนี้ขอเผด็จศึกสักทีจะได้ไหม
ก็ได้ตลอด
ไม่เคยเว้นว่าง
พี่วุฒิครับเชื่อหรือไม่เมียจ๋าอยากมีโมเมนต์หวานใส่ชุดเจ้าสาวถือดอกไม้ช่อโตสักครั้ง
หัวอก Family Man ลูกหนึ่งต้องคิดแบบไหน
อยากรู้ต้องติดตามเทปนี้ค่ะ
เคยหรือไม่เคยตกลงกันไว้ ขอดันลูกเข้าวงการแจ้งเกิดตามรอยพ่อ
เอาไงดีครึ่งนะ ถ้าลูกชอบก็ผมก็ยินดีสนับสนุนครับ ก็ขอบคุณนะครับ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งพี่ เป็นคนคนหนึ่งที่มาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะ ขอบคุณมากครับ
วุฒิเป็นเหมือนผู้ชายที่เป็นเหมือนน้ำแข็ง เราเป็นเหมือนผู้หญิงที่เป็นเหมือนแบบความร้อน พอมันหล่อหลอมรวมกันก็แบบ มันพอดีมากอะค่ะเขาเป็นคนที่เข้าใจผู้หญิงทุกอย่างเลย
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ